สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูจอยก็จะมาตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับใบขับขี่สวีเดน ซึ่งก็เป็นคำถามแล้วก็ปัญหายอดฮิตนะคะของหลายๆคนเลยนะคะ หลายคนนะคะเขาถามมาว่าอายุ 50 ปีแล้วนะคะหรือบางคนก็อายุ 60 ปีแล้วเนี่ยจะยังสามารถทำใบขับขี่สวีเดนได้หรือเปล่านะคะ เพราะอย่างที่รู้นะคะก็ต้องผ่านในเรื่องของ การสอบข้อเขียนนะคะ ซึ่งก็เป็นความจำแล้วก็ความเข้าใจเชิงลึกเลย และจากนั้นก็จะเป็นสอบขับนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้ลักษณะทางกายภาพนะ ก็คือระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ย แล้วก็ทักษะการขับขี่เนี่ยก็จะต้องได้ด้วย บางคนโชคดีนะคะที่สามารถที่จะขับรถมาได้ตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วนะคะ แต่ก็มีหลายๆคนนะคะที่พออายุย่างเข้า 50 หรือ 60 เนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มขับรถนะคะ หรือฝึกขับรถณตอนนี้ในประเทศสวีเดนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณสมบัติพอหรือเปล่าเนาะที่จะมาเรียนใบขับขี่ภาษาสวีเดนนะซึ่งความยากของมันเนี่ยมันแบบยกกำลังสองเลยเพราะหนึ่งภาษาเราก็ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนาะบางคนอาจจะพูดได้แต่ว่าก็ ในภาษาที่มันลึกซึ้งอย่างเงี้ยบางทีก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่เหมือนกันนะคะ เอาอย่างนี้ เอาเป็นว่าครูจะสรุปให้เลยละกันนะคะ ในแต่ละช่วงวัยที่มาเรียนใบขับขี่สวีเดนกับครูจอยนะคะ ช่วงวัยที่สามารถทำใบขับขี่แล้วผ่านอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 20 ถึง 35 นะคะ อาจจะค่อนไปทาง 40 นะคะ คนที่มีอายุช่วงนี้นะคะ ก็คือสมองเนี่ยยังดียังมีความ alert นะคะ ตื่นตัวนะคะ แล้วก็มีความสดชื่นอยู่ แล้วก็บางคนเนี่ยถ้ายิ่งมีประสบการณ์การเรียนในระดับสูงนะคะ โดยเฉพาะอาจจะจบวุฒิแบบปริญญาตรีขึ้นไปเนี่ยนะคะ หรือว่ามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีเนี่ยนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะสอบใบขับขี่ผ่านได้เร็วมากนะคะ เร็วมากขนาดไหนประมาณ 2 อาทิตย์ก็ผ่านแล้วนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลย แต่ว่าพวกเขานะคะต้องอดทนมากๆ แล้วก็จะต้องดูวิดีโอ 43 วิดีโอแบบว่าหามรุ่งหามค่ำหรือเขาเรียกอะไรนะ คือแบบว่าดูตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วเขาก็จะแบบตั้งเวลาเลยว่าเขาจะมีเวลาให้กับใบขับขี่แค่ 1 เดือนนะคะ แล้วเขาทำมันจริงๆด้วย เสร็จจากใบขับขี่แล้วเขาก็จะไปทำอย่างอื่นแล้ว คือเขาจะไม่ยอมเสียเวลามาก ไปกับการทำใบขับขี่นะคะ เพราะว่าชีวิตต้องไปทำอย่างอื่นนะคะ แต่นั่นก็คือพวกเขาก็คือเป็นคนที่มีแรง มีกำลัง มีสติปัญญา แล้วก็มีโอกาสนะหลายๆอย่าง บางคนไม่ได้ทำงานนะคะอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เรียน SFI ไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ จะเป็นบุคคลที่โชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าก็มีการ support ทางด้านการเงิน แล้วก็หลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ค่ะ กลุ่มต่อไปนะคะจะเป็นช่วงอายุประมาณ 40 นะ 40 ขึ้นไปถึง 50 ปีแล้วกัน ช่วงนี้นะคะก็มีสิทธิ์ลุ้นใบขับขี่นะคะ แต่ก็จะใช้เวลาประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะ ก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คนอายุ 40 ถึง 50 เนี่ยก็จะเป็นวัยทำงานด้วยนะคะ บางคนก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจ บางคนก็ต้องไปทำความสะอาดบ้างละ หรือบางคนก็เรียน SFI อยู่นะคะ บางคนก็อาจจะแค่ดูแล คนทางบ้านเฉยๆนะคะ ก็อันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหา แต่สำหรับคนที่ต้องทำงานไปด้วย ทำงานร้านอาหาร ทำงาน บริษัททำความสะอาดนะคะ ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยนะคะ พอกลับมาบ้านก็หมดแรงแล้ว เราต้องมาเรียนภาษาทั้งภาษาแล้วก็ใบขับขี่สวีเดนอีกนะคะ ก็จะเกิดอาการตื้อนะคะทางสมองนะ แต่คนพวกนี้นะคะเขาก็จะมีความทรหดอดทนมากๆนะคะ แล้วก็ด้วย การเรียนการสอนของครูจอยเนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อคนที่ทำงานอย่างมากเลย เพราะว่าให้ใส่หูฟังอย่างเดียวเลยนะคะ ฟังฟังฟังนะ เพราะทุกบทเรียนเนี่ยครูได้อัดวิดีโอไว้แล้วนะคะ แล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา พอวันเสาร์อาทิตย์หรือช่วงตอนเย็นหลังจาก กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะ ดูแลทุกคนในบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็จะมานั่งทำข้อสอบนะคะ นั่งทำสักวันละ 20-30 นาทีนะคะ เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็จะใช้เวลา 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะ แต่ถ้า 6 เดือนเนี่ยแบบว่า non stop เลยนะ คือ ดูใบขับขี่ ดูวิดีโอใบขับขี่ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบใบขับขี่สวีเดนแบบไม่หยุดเลยนะคะ ทำอย่างนี้ทุกวันนะ 6 เดือนเนี่ยค่ะ สำเร็จละนะคะ ส่วนช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพแล้ว ทุกอย่างจะเริ่มช้านะคะ แต่บางคนก็ยังสดชื่นอยู่นะ ที่ครูได้ พูดคุยด้วยนะคะ ก็ยาวเลยค่ะ 6 เดือนถึง 1 ปีหรือ 2 ปีนะ แต่บางคนนี่ก็ได้ภายใน 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็คือแบบว่าก็จะภูมิใจในตัวเองมากนะ เพราะว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะคะ แล้วไหนจะต้อง อ่านหนังสือแล้วก็จะต้องเป็นเรื่องของการฝึกขับเนาะ ซึ่งประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราเนี่ย ก็จริงๆเราควรจะเป็นวัยที่ต้องพักผ่อนหรือวัยเกษียณแล้วเนาะ แต่ก็ยังจะต้องมาเรียนรู้การขับขี่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย แหมชีวิตเนาะ เมื่อก่อนอาจจะเคยเป็นแบบมาดามนะ มีคนขับรถให้ อยากจะไปซื้ออะไรเขาก็ทำให้นะ แต่ตอนนี้อาจจะเป็นแบบว่าคนที่เคยช่วยเหลือเราเขาอาจจะเริ่มเจ็บป่วยนะคะ หรืออาจจะมีการสูญเสียนะคะ ก็ตรงนี้ครูก็จะให้ การดูแลเป็นพิเศษนะ ให้คำปรึกษาเป็นพิเศษ แต่อาจจะต้องอยู่กับครูนานหน่อยนะ อาจจะต้องแบบปี 2 ปีนะคะ แต่เราก็ต้องทำยังไงได้อะคะ เราก็ต้องอดทนแล้วก็สู้กันต่อไปนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นช่วงวัยที่เป็นสถิติที่ครูจอยนะคะ ได้มีประสบการณ์นะคะ ช่วยเหลือแล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องของใบขับขี่สวีเดนนะคะให้นะคะซึ่งในส่วนของทฤษฎี 43 วิดีโอเนี่ยเป็นภาษาสวีเดนนะคะแล้วก็แปลไทย แล้วก็ในส่วนของข้อสอบนะคะเป็นภาษาไทยล้วนเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยนะคะทุกคนนะคะให้สามารถสอบทฤษฎีนะคะ ให้ไหลลื่นนะคะ แล้วก็ครูก็ขออนุญาตฝากคำตอบอีกหนึ่งคำถามนะคะ คือถามว่าครูจอยเนี่ยสอนขับด้วยไหมครูจอยไม่ได้สอนขับนะคะครูจอยกลัวค่ะนะเพราะฉะนั้นครูจอยเนี่ยจะเชี่ยวชาญเฉพาะในด้านทฤษฎีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสอบขับด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไปตามโรงเรียนนะคะ ที่ดำเนินงานโดยครูไทยนะคะ หรือครูสวีเดนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของทฤษฎีแล้วแบบว่าหูฉันตึงมาก ตันมากทึบมากนะคะ ถ้าอยากให้ครูช่วยอธิบายก็สามารถที่จะสมัครเรียนกับครูได้เลยนะคะ ครูโพสต์รายละเอียดทุกอย่างไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วค่ะ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ